ครับ สวัสดีครับ พี่โอมมังกรทรนงครับ วันนี้ไปปัตตานีอีกแล้วนะครับ ไปกระมุงกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่จัดทำคลิปมาให้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับแม่คนทุกคนทั่วประเทศครับ วันนี้อยู่ปัตตานีครับ วัดไซของครับ กำลังมุงกระเบื้องนะครับ ตอนนี้มุงกระเบื้องกำลังทำเลกเกอร์อยู่ครับ นั่นแหละล้างแล้วก็กระเบื้องล้างแล้วก็เลกเกอร์ใหม่ครับ ช่างเชื่อมมันเนี่ยไอ้หน้าช่องเล็บมันเสร็จแล้วครับ มองเห็นหรือเปล่าครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ